เออเออ
แต่
ผมคุยกันแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านวิเชียรนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาข้างนอกนะคะ ได้เดินทางมาที่อำเภอวังสามหมอนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานนะคะ วันนี้ก็
สมมติว่า
จะมา
ไอเนาะ
เข้าร้านวิเชียรอีกคันนะคะ เป็นรถบัส ไม่รู้จะได้กันหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็กำลังจะมาต่อรองราคา ถ้าได้ก็จะเจอกันที่ร้านวิเชียรเชียงกงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะมาซื้อ
ผมเสียตังค์10,000นะ
เจ้าของเดิม
หาเรื่อง
เขา
ครับผม
แก่แล้วนะคะ ไม่ได้ทำ กำลังคุยราคากันอยู่
คือผมดูเลยพวกขนส่ง
ว่าจะได้ราคาหรือเปล่า นี่นะคะ
มันแล้วแต่เจ้าหน้าที่เราสมมติว่าเราเอาแจ้งย้ายไป
เจ้าของเดิม ตอนนี้เป็นรถบัส
จากอุดรเข้ากบินเขาไม่เกี่ยว
น่าจะเป็น
แล้วแต่ขนส่ง
ชั้นครึ่งหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ต่อตัวถังมาจาก
มันพูดเฉยว่าจะโชว์ confirm ให้เราเวลามามีเรื่องพ่อพูด
ราชบุรีหรือบ้านโป่งนี่แหละค่ะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวถามเจ้าของร้าน
ผมเขียนมาเยอะ
เอาเจ้าของเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขนาดเลขเครื่องผิด
นี่ ดูคร่าวๆก่อนนะคะ
PE ใช่ไหมครับ อยู่ในโค้ดเครื่องมันเป็นPE PF เครื่องดีที่สุดเป็น PF เนาะ มันผิดแค่เขียนว่า PE ลงเฉยๆได้ครับ
เดี๋ยวดูคร่าวๆข้างบนก่อนนะคะ เดี๋ยวรีวิวต่อให้ดู ถ้าได้ก็จะรีวิวต่อให้ดูที่ร้านวิเชียรเชียงกงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ป้าจะให้ผมมาจับด้วย
นี่นะคะ สภาพข้างในรวมๆ
มาเอานี้ก็ได้ก็
เจ้าของเดิมแก่ๆแล้ว แกก็เลย จะขายออกนะคะคันนี้
เนี่ย ถ้าเสร็จเราค่อยโทรมา ถูกต้องครับแต่ตัวนี้ผมจะเอาตังค์ไว้ให้ แล้วก็ทำสัญญามัดจำก็แล้วกัน
ออกไปเลยพรุ่งนี้
ไม่ได้เอาอะไรไปมือวันไหน
เดี๋ยววันพฤหัสไหม หรือวันศุกร์ไหมไปเลยเพราะว่า วันอาทิตย์ผมอาจจะมาเอาก็ได้ถ้าพ่อทำเสร็จ
ถ้าเรายุ่งวันศุกร์มันจะ อาจันจอเวลาหันไปง่ายที่สุดคือวันจันทร์
นี่นะคะเจ้าของเดิม
พอวันศุกร์กับวันเสาร์มันใกล้กัน
เนี่ยกำลังต่อคุยกับเจ้าของอยู่นะคะ
วันหยุดแม่นบ่ หันไปคือไปวันจันทร์มันจะง่ายถูกป่ะครับ
ครับ
แต่ว่ากันแล้วท่านพ่อ แม็กเปิดเอกสาร
มีเวลายาววันจันทร์นะ
ครับแมนคือเวลาวันจันทร์เราเฮ็ดหยังก็ได้เห็นบ่ครับบัดยิ่งหันไป
เอา
อันนี้ตัวถังเขาเท่าไหร่ก็ตา
วันศุกร์มันจะบีบเฮาเกินไป
ฮะ
ตัวถังยังก็ค่ะนี่ ชั้นครึ่งหรือว่าอย่างไร
ชัดคือ
ชั้นครึ่งนะคะ ต่อที่
วัดโป่ง
บ้านโป่งนะคะ ตาแกต่อมาจากที่บ้านโป่งเลยนะคะ
สีนี่ก็ไปทำวัดโป่งถ้าไปทำที่อื่นไปหมดแล้วมีขนาดตั้งแต่
บ้านโป่งเพิ่นสุดยอดอยู่แล้วล่ะ
รุ่นทักษิณแล้วได้ตั้งกี่ปี
โอ
<laughs> โอ้อยู่กับตาแกตั้งนานแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
้
ครับ แล้วอยู่ตั้งแต่รุ่นเขาปฏิวัติทักษิณเลยแหละยึดอำนาจ
ร้านอะไรก็ร้านเป็นอยู่
จ้ะ
รถบัสมันเป็น
เดี๋ยวเอาไว้ชมต่อที่ร้านวิเชียรอีกนะคะ อันนี้ไว้น้ำจิ้มก่อน
มีปากกาบ่
แค่นี้ก่อนนะคะ
แถวนี้ผมถามนี่คือเป็น